สวัสดีครับทุกคนผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขครับวันนี้ผมมีข่าวอยากจะมาบอกกับทุกคนครับผมอยากจะชวนเพื่อนทุกคนนั้นมาเจอกันในงาน Shake and Sip ในวันที่ 8 มิถุนายนนี้ครับเป็นวันที่ผมเองก็รอคอยที่จะได้เจอกับทุกคนครับ Shake and Sip ก็จะเป็นครั้งแรกนะที่ทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนๆอย่างใกล้ชิดแล้วครับและผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะผมชวนกูรูหุ้นอีก2ท่านมากับผมด้วยและที่สำคัญครับพี่ๆกูรูหุ้นเขาก็จะมาแชร์ทั้งประสบการณ์มุมมองแล้วก็มาเปิดเผย6หุ้นที่ต้องมีอยู่ในพอร์ตด้วยนะครับ ทั้ง Momentum Investor พี่ต้นคุณพเดิมภพสงเคราะห์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนและ Technical Investor พี่หมอวินนายแพทย์รัชยุทธจีรพรประภานักลงทุนเสี่ยงเทคนิคขวัญใจมหาชน และผมอิก บรรพต ธนาเพิ่มสุขนักลงทุนและผู้ร่วมก่อตั้งถามอีกกับอิกครับ จองที่นั่งได้แล้ววันนี้บัตรราคาเพียง500 บาท แล้วพบกันนะครับ
พรรคคอมมิวนิสต์เวียดนามเนี่ยโพลิตบิโรเนี่ยมีแกนหลักอยู่4คน คนที่ใหญ่ที่สุดก็คือเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ถูกไหมครับ คนที่2ก็คือประธานาธิบดี คนที่3ก็คือNational Assembly Chairman ก็คือท่านมิสเตอร์ฮเว นะครับ แล้วคนที่4ก็คือ นายกรัฐมนตรี ซึ่งภายในเดือนเดียวเนี่ย มีประธานาธิบดีกับเลขาประธานรัฐสภาเนี่ยก็ออกไปแล้ว นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ถูกจับตามาก นะครับ ท่านเพิ่งอายุ 67 นะครับ แล้วก็บอกว่าประวัติของท่านเนี่ยผมต้องบอกเลยเป็นมือเศรษฐกิจล้วนๆเลย ถ้าดูตามประวัติของท่านเนี่ยท่านจะจบด็อกเตอร์ทาง เศรษฐศาสตร์นะครับ และท่านก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ แล้วก็เป็น head ของ Economic Committee ของพรรคคอมมิวนิสต์ดูแลเศรษฐกิจนะครับ และยังเป็น Deputy Prime Minister ดูแลเศรษฐกิจอีก และก่อนที่ท่านจะขึ้นเป็น ประธานรัฐสภาเนี่ยท่านก็เป็นเลขาธิการพรรคเมืองฮานอย นะครับ ก็ถือว่า senior ก่อนที่จะขึ้นจะเป็น National Assembly Chairman ก็ต้องบอกว่าวันนี้ ผมก็ต้องบอกเลยนะ ถ้าเกิดเราดูใน senior ของโปลิตบิโรทั้งหมดเนี่ย นอกจากเลขาธิการพรรคก็คือมิสเตอร์จ่องเนี่ยที่อายุ 80 แล้วเนี่ย ท่านก็เป็น senior คนที่2ที่อยู่ในพรรคเลยครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับท่านเนี่ย ผมตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่า โอ้โห 2026 เนี่ยเทอมต่อไปเนี่ย ท่านจะได้เลือกเป็นเลขาธิการพรรคแน่นอน เพราะมิสเตอร์จ่องที่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ยก็อายุ 80 แล้ว แล้วท่านสุขภาพก็ไม่ค่อยดีอาจจะเกษียณไป นะครับ ซึ่งพอมาเกิดเหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่าช็อก cinema เพราะฉะนั้นคราวที่แล้วที่เราคุยกันเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยใช่ไหม ที่มีวันหนึ่งหุ้นตกที่เที่ยว 3.8% ก็นี่แหละก็เป็นข่าวลือที่คุยกันในตลาด แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง
อ๋อแต่ตอนนั้นเรายังพูดไม่อะไรไม่ได้
นะครับ ใช่ใช่นะแล้วก็ต้องบอกว่าผมก็มีโอกาสได้คุยกับนักธุรกิจเวียดนามนะครับ หลายๆคนที่เป็นเพื่อนวงการเนี่ย ทุกคนก็บอกเลยเสียดายมาก เพราะทุกคนอยากจะให้ท่านเนี่ยมาคุมเศรษฐกิจ จะทำให้เวียดนามเจริญรุ่งเรืองต่อไป นะครับ ซึ่งทุกคนมองว่าท่านมีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจ แต่พอเกิดเหตุการณ์เนี้ย ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเรียกอะไรนะ วันนี้โปลิตบิโรจากเดิมที่มี 18 คนที่ถูกเลือกขึ้นมาเมื่อปี 2021 เนี่ย ตอนนี้เหลือแค่ 13 ครับ ซึ่งน้อยที่สุดตั้งแต่เคยมีมา เพราะอะไร เพราะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย มี President 2 คน ที่ออกไปแล้วนะครับ มี 1 National Assembly Chairman ที่ออกไปแล้ว แล้วก็ 2 Deputy Prime Minister ที่ถูกออก ทั้งหมดออกไป 5 คน ตอนนี้ก็เหลือ 13 คน และใน media ของต่างประเทศยังพูดบอกว่าเนี่ย ใน 13 คนเนี่ยมี 10 คนอายุเกิน 65 แล้ว ซึ่งในเทอมต่อไปเนี่ยคนที่อายุเกิน 65จะต้องเกษียณ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวียดนามอาจจะมีเขาเรียกอะไรอาจจะมีเขาเรียกปัญหาเรื่อง top leader ในอนาคต นะครับ ซึ่งอันนี้ใน media ในสิงคโปร์พูดกัน แล้วก็เหตุการณ์ผมคิดว่าทุกท่านคุณก็รู้มาแล้วว่าเขาเรียกอะไรนะ
อืม
วันหนึ่งก่อนที่ท่านจะลาออกเนี่ย มิสเตอร์หาเนี่ยที่เป็น เขาเรียก Deputy National Assembly Chairman เนี่ยนะครับ ก็โดนจับเขาบอกว่าท่านนี้ก็เป็นมือขวาของท่าน ซึ่งมือขวาของท่านเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับบริษัทตวนอัน ซึ่งเป็นบริษัทที่ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศนะครับ แล้วก็อาจจะมีอะไรกันเนี่ยก็เลยเขาเรียกก็เลยโดนจับ และท่านก็เลยต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ก็เลยต้องลงจากตำแหน่ง ซึ่งในพรรคคอมมิวนิสต์ในผลการประชุมก็บอกว่าเนี่ย ได้ละเมิดกฎหมายของพรรค ซึ่ง member ที่ดีไม่ควรทำ แล้วก็ไม่เป็นตัวอย่างที่ดี แล้วก็ยังถูก public เนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ ก็เลยต้องลงจากตำแหน่ง ครับ จริง ๆ วันนี้ผมก็เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของ การเมืองเวียดนามกันนะฮะเพราะวันนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงผลัดใบเลยเพราะว่าผู้นำเบอร์หนึ่งเนี่ยก็อายุ 80 แล้ว ซึ่งก็ถ้าเกิดท่านแข็งแรงดีท่านอาจจะต้องอยู่อีก 5 ปีข้างหน้า แต่ถ้าท่านไม่แข็งแรงดีเนี่ยช่วงนี้ก็ต้องบอกเป็นเรื่อง ช่วงผลัดใบเลยก็คือว่าจะต้องดูว่าคนหนุ่มคนรุ่นใหม่ที่ขึ้นมาเนี่ยจะมี มาพัฒนาประเทศต่อกันยังไง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าดูดีๆ ปัจจุบันก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับ ที่นอกจากเลขาธิการพรรคแล้วคือ Prime Minister ฟามินจินคนปัจจุบัน นะครับที่ยังอยู่ในตำแหน่ง ซึ่งถ้าอย่างนี้เป็นไปได้ว่างวดหน้าเนี่ยท่านอาจจะได้ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่านายกคนปัจจุบันนี้ก็เก่งนะ
อืม
เพราะว่าอย่างที่ถ้าเคยผมเคยเล่าให้คุณฟังเนี่ย เมื่อ10กว่าปีก่อนเนี่ย ท่านเคยเป็นถูกส่งเป็นผู้ว่าจังหวัดที่เขาเรียกอะไรติดกับชายแดนจีนก็ไม่ ซึ่งไม่ได้พัฒนาอะไรมาก แต่ท่านสามารถพัฒนาเป็น top FDI แล้วก็ติด KPI อันดับหนึ่งติดต่อกัน 5 ปี จนท่านได้มีโอกาสเลื่อนจากผู้ว่าจังหวัดเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะนั้นผมก็มองว่า ผลกระทบมีไหมผมว่ามีไม่มากนะครับแล้วก็ยังมีคนในพรรคเนี่ยที่เป็น top เนี่ยที่หนุ่มๆอีกหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นผู้อดีตผู้ว่าแบงค์ชาติที่เคยดูแบงค์ชาติมาก่อนตอนนี้ก็เป็นหนึ่งในเลขาธิการพรรคเอ้ยไม่เป็นถึงเลขาของโปลิตบิโรนะครับคนนั้นก็50กว่านะครับแล้วผมก็มองอีกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการเมืองเวียดนามไม่เหมือนการเมืองไทยครับเขาเป็นพรรคเดียวใช่ไหมครับ แล้วก็เขามีการวางเป้าหมายระยะยาวมี action plan มี KPI วางมาหมดแล้วทุกปีอ่ะ เพราะนั้นเนี่ยการที่เขาแค่เปลี่ยนคนมาบริหารเนี่ยนะมันก็ยังต้องที่จะดำเนินตาม เขาเรียก guideline ของพรรคที่วางทิ้งไว้ต่อดำเนินต่อไปอ่ะจะไปเปลี่ยนอะไรมากไม่ได้ก็ยกตัวอย่างเขาก็มีแผนใช่ไหมรถไฟฟ้าความเร็วสูงเนี่ยจีนเวียดนามเนี่ยที่จะต้องเริ่มสร้างปี 2027 ยังไงก็ต้องคนใหม่มาจะเป็นใครก็ตามก็ต้องดำเนินตามแผนเขาให้ได้ครับ